กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ในปีต่อมาเขาก็ได้สร้างเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ ให้ชื่อรุ่นว่า VS 31316A มีลักษณะคล้ายกับเฮลิคอปเตอร์ในปัจจุบัน มีคันบังคับสำหรับนักบิน2คน เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ถูกนำไปใช้ในกองทัพของสหรัฐอเมริกา และกลายเป็นเฮลิคอปเตอร์ทางการทหารลำแรกของกองทัพสหรัฐ จากความพยายามประดิษฐ์คิดค้นเฮลิคอปเตอร์ของ อีกอร์ ซีคอร์สกิน ซึ่งต่อมาได้กลายมาเป็นรูปแบบการสร้างเฮลิคอปเตอร์ในยุคปัจจุบัน ทำให้เขาได้รับการยกย่องให้เป็น บิดาของเฮลิคอปเตอร์สมัยใหม่ เรียกได้ว่าเป็นชายผู้ให้กำเนิดยานพาหนะที่ใช้ได้ทั้งทางทหารและการสำรวจ ก็คือจากเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้ลวดดัด และใช้ผ้าลินิน พัน ส่วนด้านล่างใบพัดก็เป็นที่ยืนสำหรับผู้โดยสารที่แบบ ช่วยกันออกแรงหมุนครั้งแรกคือไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะ คือ บินได้แค่ไม่กี่นาที คือบินแล้วนับเป็นนาทีได้ หรือลอยความสูงที่แบบ ไม่มากก็สามารถ ประมาณได้ว่าสูงประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ได้เริ่มพัฒนามาจาก คือ เฮลิคอปเตอร์เกิดมาจาก อีกอร์ ซิคอนสกินนะคะชายรัสเซีย คือเขาได้รับแรงบันดาลใจจาก ภาพสเก็ตของสกูของดาวินชี จึงได้กำเนิด เฮลิคอปเตอร์ จึงได้สร้างเฮลิคอปเตอร์กำเนิดขึ้นมาใช้ และมีวิวัฒนาการ ต่อมา และเฮลิคอปเตอร์ลำแรกที่ใช้ก็คือสหรัฐอเมริกาได้นำไปใช้ประโยชน์ทางด้านการทหารค่ะ